ว้าว ปลูกบ้าน อิฐบล็อกทั้งหลังครับนี่ <laughs> ปลูกง่ายง่าย ข้างๆติดกับบ้านที่อยู่นะครับ ปลูกสร้างแบบใช้อิฐบล็อกทั้งหลัง
ทำไมเขา เขาปลูกง่ายมากเลยเนาะ
ปลูกง่ายๆใช่แต่ก็จับเสียมจับอะไรดีมากเลยใช้ได้อยู่ ฝีมืออยู่ เดินสองคนตายายจะเดินไปตลาด ไปซื้อเครื่องต้มยำเมื่อกี้แวะแมคโคร แมคโครไม่มีขายเครื่องต้มยำ
มีแต่ลืม
เออทำไมลืมอย่างนั้นล่ะ
ก็มันลืม
นี่ตรงนี้เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นสระนะครับ ตอนนั้นมีลุงลุงมวลนะฮะ ผมเคยถ่ายลุงมวลแต่แกแก แกเอารากไหลบัวไปขาย ตอนนี้แกถมสระแล้วก็แบ่งที่ให้กับลูกๆหมดละเป็นมรดก นี่เขาปลูกกล้วยเป็นเป็นก่อๆเห็นไหมฮะ ก็ดีนะ
ใส่ขี้วัวด้วยนะเพาะ
ใส่ใส่นี่ไงใส่ขี้วัว นี่อย่างเงี้ยจะสวยแต่ว่ามันหนาเกินไปมันไม่รู้มันจะให้ผลผลิต นี่ไงเขาปลูกกล้วยนะครับ เออดูบรรยากาศชิวๆนะ นี่ก็เดินออกมาหน้าหมู่บ้านจะไปตลาดนะครับ ต้องสวมแมสนะฮะ สวมแมสด้วย ผมเห็นหน้า หน้าหมู่บ้าน เขาลอกลาดยางออกแล้วก็จะทำเทคอนกรีตนะฮะซึ่งก็หมู่บ้าน พี เอ็ม ซี Home มีรปภ.ทำหน้าที่อย่างขมักเขม้นเข้มแข็ง ถ่ายรูปด้วยเป็นที่เป็นที่ระลึกเป็นที่ระทึกนะฮะขายนะครับสนใจก็ติดต่อผ่านพีพัทยาได้นะครับเป็นบ้านสองชั้นสองนอนสองน้ำนะครับเนื้อที่ก็ประมาณยี่สิบห้าตารางวาโอ้นี่ล้างรถล้างรถ สบายสบายนี่นะก็ไปดูทางกำลังก่อสร้าง อันนี้เป็นซอยฟาร์มจระเข้นะฮะ เข้าตรงเซเว่นหนองปรือเนี่ยนะครับ ของผมอยู่ฟาร์มจระเข้ซอยสองนะฮะ ตอนนี้ก็เทคอนกรีตแล้วนะครับนี่นะครับ นี่ฮะ เมื่อก่อนเป็นลาดยางนะครับ แล้วก็ได้งบมาแล้วครับ น่าจะของงบได้งบมาแล้วนะครับ ก็เทคอนกรีตนะครับ นะฮะ อันนี้เพิ่งเทวันนี้นะครับ ในคอนกรีตเนี่ยเพิ่งเทวันนี้นะครับ กว่าจะแห้งก็ต้องไม่ให้รถวิ่งอีกนานอีกหลายวันหลายวันแล้วครับนะครับ ฝั่งนี้ก็เทนานละ เป็นอาทิตย์ละ ต้องให้แห้งดีๆนะครับ จะได้ถนนคอนกรีตใช้แล้วครับ นี่ เพื่อเดินออกมาปากซอยนะครับ ปากซอยก็จะรองรับกับถนนที่กำลังขยายนะครับ จากหนองปรือนะครับ ไปนู่นเลยอ่างเก็บน้ำว้าว นี่คลอง นี่คลอง ยังไม่เคยเห็นคลองเลยครับ นี่ฮะคลอง โอ้สะอาดสะอ้านเลยนะครับ เนี่ยนี่นะฮะเมื่อก่อนรกเลยนี่ นี่คลองนะครับ คลองไปยังทะเลเลยเป็นน้ำทิ้งเลยนะครับ นี่นี่ก็คลองนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ มีสะพานลอดใต้คลองนะครับ ลอดคลองได้ก็จะดีมากๆนี่นะครับ การเทคอนกรีตก็จะขยายไหลขยายถนนเลยนะครับ นู่นเลยนี่ฮะขยายขยายถนนเลยนะครับ นี่ก็เดินออกมานี่ก็เป็นถนนชัยพรวิถีแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ผมพาเดินมาดูหน้าหมู่บ้าน อันนี้ก็อันเนี้ยฮะก็ดูตรงนี้ก็คืออ่าต้องสกัดลงมาแล้วนะฮะเนี่ยตรงนี้เพราะฝาเก่าเนี่ยมันจะสูงนะครับ เนี่ยต้องนี่อันตรายนะครับ นี่เซเว่นอันนี้คือถนนชัยพรวิถีซอยยี่สิบเอ็ดนี่นะครับซอยยี่สิบเอ็ดนะครับกำลังวางท่อกันเลยนะครับนี่ฮะนี่วางท่อขยาย ขยายเลยนะครับ ตอนเย็นๆก็รถจะติดนะครับนู่นตอนนู้นก็ตลาดหนองปรือนะครับ ผมไม่ข้ามดีกว่า ยืนอยู่ฝั่งนี้ดีกว่าปลอดภัยนะครับ และนี่ก็เขาวางเขาเทคอนกรีตมาสูงเลยนะครับเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าเขาเทมาระดับนี้ก็เพื่อจะรองรับกับถนนที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับนี่นะครับถนนได้จะได้ถนนใหญ่ๆเลยนะครับวันนั้นก็เห็นขุดตรงนี้เจอท่อประปาหน้าหน้าเซเว่นเลยนะครับชัยพรวิถีโอ้โหดูสิครับนี่ฮะกัดเซาะไปเลยวันนั้นขุดลึกใหญ่นี่ฮะท่อโอ้ แล้วนี่ก็เขาน่าจะจับระดับแล้วนะครับ ระดับฝาเนี่ย คือระดับถนนสูงมาถึงขอบนี่เลยนะครับเนี่ยสูงสูงพอสมควรนะครับเนี่ย สูงได้ประมาณสักห้าสิบเซนได้ถนนเส้นใหม่ก็สูงนะครับ ที่เลี้ยวไปนั่นคือจะไป แยกมิกมลนะครับไป วัดสุทธาวาส ตอนเย็นรถก็จะติดหน่อยนะครับแถวนี้นะครับ ตลาดหนองปรืออยู่ฝั่งโน้นนะครับ เดินทางนี้สบายๆ อ๋อ นี่ฮะห้ามเข้านะครับตอนนี้ใช้ทางเบี่ยง ถนนชัยพรวิถียี่สิบเอ็ดซอยเข้าบ้านพีพัทยานะครับ ห้ามเข้าห้ามเข้า นี่เขาวางท่อนะครับอยากอยากเห็นเขาวางท่อเป็นไงก็มาดูนะครับ โอ้นี่ฮะ นี่ประปาไม่น่าล่ะครับ นี่คือท่อประปานะครับ สองวันที่ผ่านมานี่ เครอะเลยนะครับเพราะว่า ประปาแตกนี่เองนะครับ นี่คือการวางท่อนะฮะ วันนี้ขุดได้ถึงขนาดตรงนี้ละนะครับ ปิดเอาไว้กันดินนะครับเดี๋ยวก็ พรุ่งนี้น่าจะขุดต่อไปอีก นี่เป็นแนวนู่นเลยยาวไปนู่นเลยนะครับ นะ นี่ครับ ถนนฟุตบาทเข้าซอย ไปฟาร์มจระเข้นะครับทำสูงมาอย่างนี้เลยนะครับ นะครับเพื่อที่จะมารองรับกับถนน เส้นชัยพรวิถีนะครับที่มาจาก แยกสุขุมวิทนู่นเลยนะครับ เดี๋ยวตอนเสร็จแล้วจะถ่ายมาฝากคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยิ่งสิ่งสำคัญนะครับอย่าลืมครับชมคลิปเสร็จแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะครับ กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ